แต่เด็กๆเลยค่ะ และเราก็มาอยู่ที่บูธขนมยูโร
เวลานะ
ใช่ค่ะยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่
แต่ว่ามาในงานไทยรัฐแฟร์นี่มีทุกรสเลยใช่ไหม รสค่ะ
ต้องซื้อกลับบ้านไปแล้วต้องซื้อกลับบ้านไปแล้ว
เตรียมไม่พอหรือเปล่าคนมาแฟร์เยอะมากเลยนะ
ขอให้มา
อ่าขอให้มาขอให้มา
ให้มาเยอะๆค่ะ
นะครับอ่านี่แหละครับนะครับยูโรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับซื้อกลับบ้านได้นะฮะ
นี่อันนี้ขอผลิตภัณฑ์เอ่อแพ็กเกจล่าสุดใช่ไหมคะไหนไหนไหนโชว์หน่อยนิดนึงค่ะ
โป้ด้วย มา โชว์เลยพี่
นี่นะคะ
อุ้ยโอ้โห
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะใช่
ใช่ ฉีกบีบดูดเลยค่ะ อ่า
แถมเหลือให้น้องเรมี่ด้วย
นี่เลยค่ะ
อันนี้นะคะ
อ่าเป็นองุ่นนะ
ค่ะ
ง่ายอ่ะ
เออใช่ค่ะหนึ่งแพ็คมีหกชิ้นค่ะ มีสี่รสชาติ ยิ่งแช่เย็นๆนะเหมาะกับอากาศเมืองไทยตอนนี้มากที่แบบร้อนๆแล้วก็
ใจชื่นใจ
สุกอ่ะ ค่ะ พ่อแม่อยากพามาลูกๆมาแวะได้ที่บูธนี้นะคะ ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งบูธค่ะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทางสมาคมมากๆนะครับที่นะฮะ
คนไม่ถูกปลายตาน้องเพชรหน้าบ้านเลย
คือ ทุกคนเห็นแล้วจะทึ่ง
ไม่ได้นะ
นะครับเพราะว่าพี่ๆนะครับเห็นไหมครับ มา แสดงความสามารถนี่กำลังนั่งนวดอยู่เลยนะฮะนะครับรวมถึงเรื่องของงานฝีมือ
เลขที่ออกครับ
นะครับ งานฝีมือก็ก็มีด้วยนี่นะครับอยู่ข้างๆผมนี่นะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับงานที่ประณีตเขาพี่ๆเขาก็ทำได้
ตาแล้วกลับหัว
ครับ
แม้กระทั่งทำอาหารนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาที่บูธนี้ครับ
อ่าพี่ขามาที่บูธเนี่ยแอบเห็นว่าเขาเออมีพี่ๆจากสมาคมประชาชนคนตาบอดไทยเนี่ยกำลังนวดอยู่ แนะนำนิดนึงค่ะเผื่อใครที่แบบว่าโอ๊ยปวดเมื่อยในงานเชิญเลยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ฮะ
ครับ
ก็ใครที่ผ่านไปมาถ้าปวดเมื่อยก็แวะมาที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้นะคะจะมีผู้พิการทางสายตาสามารถนวดคอบ่าไหล่ได้นะคะ
เจ็ดสาม เจ็ดสาม เฮ้ยมันต้องสามท่าไหน เออมันต้องท่านี้สิ ท่านี้ครับสาม
โหออฟฟิศซินโดรมเป็นได้ไหมแบบว่าเมื่อยสะบักเหลือเกิน
ใช่เหมือนกันค่ะ สามารถแจ้งอาการได้เลยนะเจ้าหน้าที่ได้เลย
อีกตัวแล้วกันครับ เพื่อ
ครับแล้วแล้วแล้วตรงนี้คืออะไรครับ
เพื่อจะได้เยอะๆหน่อย
นี่จะเป็น
คือไม้เท้าขาวนี่คืออะไร
ไม้เท้าขาวค่ะศูนย์ทุกคนค่ะของผู้พิการทางสายตาค่ะ
หัวโตเลยเนี่ย
นี่ไงที่เราอ่านอยู่หน้าจอประจำไงว่าคือผู้ที่พิการทางสายตาเขาจะสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดก็คือเมื่อเขามีไม้เท้าขาว
ครับ ศูนย์ครับ
เมื่อมีไม้เท้าขาวจะนำเขาไปสู่การใช้ชีวิตได้แบบปกติ
จะได้ติดตามข่าวสารความสนุกความบันเทิงทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ในงานนี้นะครับได้เสื้อกันยัง
ได้เสื้อยังคะได้เสื้อยังคะ
นะครับ เสื้อจากรายการต่างๆนะครับไปสแกนนะครับเพิ่มเพื่อนกับไทยรัฐนะครับแล้วก็รับเสื้อกันไปเลยอ่า
อ่าและตอนนี้เชื่อว่าแม่แม่พี่ๆหลายคนเนี่ยมารอคอยนะคะ ผู้ประกาศข่าวช่วงเช้าของเราใครอยากจอมบ้างขอเสียงหน่อยค่ะ
ฮะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
โอ้
เบิร์ด
ครับขอบคุณนะครับ
เขาต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวของแก๊งสุดฮอตยอดฮิตจริงๆ เขามีความครื้นเครงเขามีความสนุก และตอนนี้ไม่เสียเวลานะคะหมดหน้าที่ของแจ็คลีนตรงนี้เอาเป็นว่ายกเวทีนี้นะให้กับทีมข่าวเช้า
ครับ
พี่เบิร์ดพี่ดอมน้ำแข็งเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เออเดี๋ยวยังไงนะ
เดี๋ยว เหมือนเดิม อ่านข่าว รายงานตัวกันก่อนนะคะ
ฮะ ผมเบิร์ดครับณัฐพงษ์มูฮัมหมัดครับ
ค่ะอาริยาเฟื่องสิริกุลค่ะ
ทัชธร โอมานิตครับ ไม่โดนด่าไม่ดีขึ้นเลย